เหมือนจะไม่จบง่ายๆแน่นอนค่ะสำหรับปมร้อนนะคะธัญญ่าอาร์สยามกับอ๊อฟศุภณัฐที่ได้เลิกรากันไปเมื่อเดือนก่อน แต่กลับมาเกิดประเด็นดราม่าอีกครั้งนะคะแล้วก็เกิดคำถามต่างๆนานาถึงสาเหตุที่เลิกกันนั้นเพราะอะไร จนกระทั่งต่อมานะคะธัญญ่าอาร์สยามเองนะคะก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงในมุมของตัวเองพร้อมกับบอกว่าสิ่งที่อ๊อฟเคยพูดมานั้นนะคะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดและตัวเองรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมยอมรับว่าโพสต์จัดหนักสร้างเฟซสำรองไว้ระเบิดความคลั่งนะคะพร้อมเม้นแฉฝ่ายชายนะคะคบซ้อนแขวะมินดาไม่เกี่ยวไม่รู้จะมาพูดทำไมแต่ถ้าอยากคบต่อก็ตามสบายวันนี้จบอโหสิกรรมให้
ที่หนูได้ประกาศยุติความสัมพันธ์ไปของอดีตแฟนของหนู คือหนูก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อเลย เพราะทุกคนก็แบบได้โทรมาตลอดว่าแบบอะไรยังไง วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่หนูจะได้ออกมาพูดในส่วนของหนู เพราะว่าครั้งแรกที่หนูโพสต์ไปคนก็ถล่มหนูใหญ่เลยว่าแบบเราไปทำจมูกมาแล้วหน้าเราเปลี่ยนแล้วเราทิ้งผู้ชายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อันนั้นเราก็เลือกที่จะเงียบไป มีการโพสต์แขวะต่างๆ นานาจากคนรอบข้างของเขา หนูก็อดทน เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของเราเป็นเรื่องตลกหรอ แค่เราโดนนอกใจ แค่เราโดนซ้ำสองอ่ะ มันก็หนักมากพออยู่แล้ว แต่คุณให้คนรอบข้างของคุณมาโพสต์แขวะโพสต์แซะเราเกี่ยวกับเรื่องตามแฮชแท็กตามหารอยยิ้ม รอทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนที่พี่เขาบอกว่าพี่เขาได้ออกมาพูดความจริงทั้งหมดแล้วจริง ๆ มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เพราะว่าพี่เขาบอกแค่ว่าแค่คุย ไม่ได้มีอะไรแล้วพี่เขาใช้คำว่ากฎเหล็ก ซึ่งเป็นกฎเหล็กของหนู แต่จริงๆแล้วผู้หญิงเราอะค่ะ ทุกคน อาจจะเป็นแค่คำขู่ก็ได้ของคำว่ากฎเหล็ก เพราะว่าเรารักอยู่แล้ว วันที่ 24 กรกฎาคมหนูจับได้ว่าเขา ไปไหนมาไหนกับผู้หญิงคนหนึ่ง โดย แฟนคลับของหนูเป็นคนแคปภาพหน้าจอสตอรี่ IG ของผู้หญิงคนนั้นมาให้หนูดูทั้งหมด แล้วเขาก็มีการขอโทษและขอโอกาส แล้วก็ได้โทรบอกเลิกผู้หญิงคนนั้นแล้วเรียบร้อย แต่วันที่ 25 กันยาหนูได้มา รู้อีกครั้งหนึ่งคือ เขาได้ไปหากันตอนตีหนึ่ง หนูก็ เลยตัดสินใจโพสต์ Facebook ยุติความสัมพันธ์ในวันนั้น เรื่องป้าโอ ที่ใน TikTok ที่มีคนจับมาโยงว่าเป็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าที่อยู่ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็โพสต์ว่าใครที่อคติคิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ ตรงนี้หนูรู้สึกว่าใครที่เห็นโพสต์ก็ต้องรู้สึกว่าเป็นหนู ที่ปล่อยข่าวพวกนี้ ซึ่ง TikTok เขาสองคนเป็นคนเล่นกันเองจับมือถือแขนกันเองเล่นกันเองและที่สำคัญเขาปิดคอมเมนต์กันเอง ทำให้คนสงสัยกันเอง หนูไม่รู้เรื่องอะไรเลยหนูอยู่ในส่วนของหนูมาตลอด ก็เลยอยากจะ โยนคำถามกลับไปว่า หนูผิดอะไรนะตรงนั้นหรอคะที่อยากจะออกมาพูดวันนี้ก็คืออยากให้มันยุติทุกอย่างเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูเหนื่อยมากๆแล้วหนูอยู่เฉยๆมาตลอดมันหนักมากๆกับการที่หนูจะต้องเข้มแข็งและหนูจะต้องทำใจ แค่หนูเห็นแชทหรือเห็นอะไรรูปภาพทุกสิ่งต่างๆที่หนูจะต้องเจ็บอ่ะ หนูก็หนักมากพออยู่แล้วหนูไม่ได้อยากออกมาพูดแล้วหนูรักเขามากหนูไม่อยากออกมาพูดแบบนี้ให้เขา ให้คนจะต้องรู้เรื่องของเขาแบบนี้เลย แต่วันนี้หนูเห็นชัดแล้วว่า เขาก็ไม่ได้ รักเราแล้วจริงๆเขาถึงกล้าโพสแบบนั้นหนูก็เลยต้องออกมาพูดแบบนี้ค่ะ
ซึ่งจากคลิปนี้นะคะออกไปประจวบกับการให้สัมภาษณ์ของมินดามีทรัพย์สินนะคะที่ถูกโยงมือที่3อ๊อฟธัญญาซึ่งในช่วงหนึ่งในการให้สัมภาษณ์นะคะเธอก็ได้ฟาดแรงทิ้งบอมไว้กับสิ่งที่โพสต์ว่าหนูก็แย่งเข้ามาไม่ใช่เหรอคะลูกอุ๊ยซึ่งเธอก็ได้ตอบคำถามถึงโพสต์นี้นะคะซึ่งเธอก็ได้บอกว่า Facebook ที่ฟาดแรงนะคะหนูเห็นว่ามันตรงกับชีวิตหนูดีแล้วมันก็ตรงกับสิ่งที่หนูเจอมาค่ะก็เลยโพสต์ไปแต่ว่าถ้ามันไปเข้ากับใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะถามว่าไม่ได้มีเจตนาหมายถึงเขาว่าไปแย่งเข้ามาเหมือนกันใช่ไหมซึ่งสาวมินดานั้นก็บอกว่าก็ใครแย่งก็คนนั้นแหละค่ะจากคำนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคำว่าใครเนาะไปแย่งเข้ามาเหมือนกันทำให้หลายคนนะคะก็ถกเถียงกันสนั่นว่าหรือว่าจริงๆหมายถึงธัญญาหรือไม่ จนกระทั่งล่าสุดนะคะพบว่าเพจกูอีแชนะคะได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าอ่ะไว้แชทมีหลุดจากแฟนคลับในวันนั้นสู่ศิลปินแย่งผัวแฟนคลับในวันนี้ไงธัญญาช่วยมาตอบอีแชหน่อยนะคะอีแชจะตั้งอกตั้งใจฟังอย่างดีเลยค่ะอีแชขอสัญญาจากแชทสรุปคร่าวๆแชทฝั่งขวาคืออดีตเมียกระรอกน้อยซึ่งธัญญาก็รู้จักดีเพราะนางเนี่ยยังเป็นกำลังใจให้ธัญญาตลอดสุดท้ายแล้วนะคะธัญญาก็แอบตีท้ายครัวเคมกระรอกน้อยไปแซบเงียบๆซ้ำยังทักไปด่าเมียเขาให้เลิกยุ่งอีกแฮชแท็กธัญญาอาสยามแฮชแท็กกระรอกน้อยแฮชแท็กตามหารอยยิ้มแฮชแท็กเพจกูอีแฉ จากในข้อความแชทนะคะซึ่งถ้าซูมดูดีๆในช่วงแรกๆนะจะพูดดีๆแล้วก็ให้กำลังใจกันแต่ช่วงท้ายๆนี่แหละคุณผู้ชมจะมีการพูดคุยนะคะใส่อารมณ์นิดนึงนะคะแต่ว่าจะมีแค่ทางธัญญาคนเดียวนะคะที่พูดโดยในข้อความแชทนะคะถ้าดูคร่าวๆนะคะก็จะบอกว่ากลับไปคบเถิดถ้ายังตัดกันไม่ขาดเลิกกันแล้วซ่อนรูปซ่อนคลิปด้วยนะคะหรือจะลบก็ได้ค่ะมันคืออดีตไปแล้วก็ไม่ควรเอามาเปิดสาธารณะให้คนภายนอกเขารู้และยังมีอีกนะคะที่บอกว่าแอบคุยกันมานานแค่ไหนแล้วหรอคุยด้วยหน่อยรู้ว่าเห็นอ่านแล้วก็ตอบด้วยอย่ามายุ่งอีกต่างคนต่างอยู่จบก็คือจบไม่ว่าจะคุยเรื่องอะไรก็ไม่ต้องมายุ่งกันอีกอยู่คนละพื้นที่อดีตก็คืออดีต จากข้อความเหล่านี้นะคะจะเห็นได้ว่าทางด้านอดีตแฟนออฟนะคะก่อนคบธัญญาไม่มีการตอบโต้แต่อย่างใด ดูเหมือนจะจบแต่ก็ไม่น่าจะจบแล้วล่ะค่ะ ยังไงเรามารอดูว่าทางด้านสาวธัญญานะคะ ได้เห็นข่าวนี้จะนั่งอยู่เฉยๆได้ไหมนะคะ ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ